ສະບາຍດີເນາະ, ມື້ນີ້ເຮົາຈະໄປຂຸດແມງຈິ້ງຫຼີດກັນ. ເຊິ່ງອຸປະກອນມື້ນີ້ເຮົາຈະມາຂຸດຢູ່ທີ່ສວນຫຼັງບ້ານຂອງເຮົານັ້ນເອງ. ນີ້ຄັບ ກວ້າງ, ເຮົາຈະໄປຂຸດກັນເລີຍ, ໄປເບິ່ງອຸປະກອນວ່າຈະມີຫຍັງແດ່. ຄັບ ຢ່າລືມກົດໄລກົດຕິດຕາມແດ່ເດີ້. ເຊິ່ງອຸປະກອນຂອງເຮົາກໍຈະມີສຽມກັບກະຕຸກຢາງໄວ້ໃສ່. ເຮົາຈະໄປເລີ່ມໄປຫາ, ເຊິ່ງເຮົາມາຂຸດຢູ່ທີ່ສວນຂອງເຮົາເອງເນາະ. ເຫັນໝາຍແລກນະ, ໝາຍແລກ. มาดูกันว่าจะเป็นยังไง มันจะมีรูมันนะครับทุกคน ต้องขุดลงไปนิดนึงก็จะเห็นตัวมันแล้ว นี่ ตัวมัน นี่ครับ ได้มาแล้ว ใส่ต่อครับ ใส่ขวดเรียบร้อย เราพบอีกหนึ่งไม้ มาดูกันว่าจะมีตัวไหม เจอตัวแล้วนะครับ นี่ครับ กำลังจะออกมาครับ นี่ครับ หลังจากเจอตัวแล้วก็ เราก็จับใส่ขวดครับ เราจะไปหากันต่อ นี่ครับ จะไปหา ซึ่งมันก็จะขุดຮູอยู่ตามต้นไม้ ตามຮົ່ມเนาะ ซึ่งบริเวณของเขาบ่ได้ซุ่ม แล้วก็บ่ได้มีหญ้า นี่ครับ ນີ້ເຮົາມາເຫັນອີກຂວາຍໜຶ່ງແລ້ວ ບ່ອນນີ້ เราจะมาขุดกันเลย จะมีบ่ มีไหม ໂອ້ ນ້ອຍອະ ຈະເປັນຕົວນ້ອຍບໍ່ຈັກ.
รูเมื่อกี้นี้ไม่ได้ครับ มันจะเบิ่งฮูนี่ครับ ขวยใหญ่ครับ ขวยใหญ่สดๆ ใหม่ๆ เลย จะขุดกัน ขุดกันนี่ครับ นี่ครับ เห็นฮูนะครับ ฮูใหญ่พอสมควร ขุดดักๆ ไว้แล้วครับ ขุดไปเรื่อยครับ จนกว่าจะเห็นตัว นี่เริ่มเห็นตัวแล้ว นี่ครับ มันจะดีดควัดออกมานะครับ ใกล้ถึงแล้วครับ ลุ้นกันว่าจะได้จักโต จะมีสองโตหรือโตเดียว ดูท่าน่าจะเป็นตัวเดียวนี่ แต่ระวังนะครับ ขุดระวังโดนตัวมันด้วย นี่ครับ ออกมาแล้ว งั้นเราจะจับเอานะครับ นี่ครับ ได้มาแล้ว จี้โป้ม จี้นาย หลังจากนั้นใส่ขวด มีการลักหนีกันอีกนะครับตัวนี้ นี่แต่ไปไม่รอด เห็นก่อน และตอนนี้เราก็เจออีกหนึ่งหมาย ที่ตัวนี้ใกล้ต้นไม้มาก เดากันว่าจะขุดได้หรือไม่ได้ นี่ครับ บางทีก็อาจจะทำให้ต้นไม้ตายได้ นี่ครับ เราจะตั้งใจขุดนะครับ ให้ทุกคนดูเลย ในที่สุดเราก็ขุดจนเจอตัวมันนะครับ ลึกอยู่พอสมควร มันกำลังจะไต่ขึ้นมา มันลงไปอีก เราเจอตัวการแล้ว ในที่สุดมันก็ขึ้นมาให้เราจับ ตัวนิดเดียวแต่รูลึก ลึกมาก นี่ ต่อมาเฮาก็เจออีกขวายหนึ่ง ใกล้ต้นหมากต้าว อยู่ในฮ่ม มาขุด มาลุ้นกันว่าจะเลิกหรือตื้น สรุปว่าบ่เลิกเนาะ ขุดมาหน่อยเดียวก็เห็นแล้ว นี่ครับ นี่ เห็นโตหรือยัง จับเอาโลดแล้ว โอ้ นี่ครับ โตต้นๆ ใส่ขวด เจอขุมนี่ ใหญ่ๆ ใหม่ๆ สดๆ เพิ่งจะควัดเอง ซึ่งเรามาขุดจิ้งหรีดก็ได้น้อยหน่ากาหนูควัด ครับ ไม้ใหม่ ที่เราจะควัดกัน ใหญ่เติบ เรียบร้อยครับ เจอตัวแล้วครับ ตัวไม่ใหญ่ครับ แต่รูโคตรลึก งั้นเราก็มาใส่กระปุก เราก็มาเจออีกแล้ว เจออีกขวายหนึ่งนะฮะ อีกขวายหนึ่ง มาขุดกันดู ນີ້ ຄວາຍນີ້ ຂຸດລົງໄປກໍເຫັນຮູເລີຍເນາະ. ໂອ້ໂຫ ຮູໃຫຍ່ສົມຄວນ. ຄົນເຫັນບໍ່? ຂຸດໄປຕາມຮູມັນນີ້ເນາະ. ບາງຮູກໍຕື້ນ ບາງຮູກໍເລິກເນາະ. ຈະຂຸດໄປເລື້ອຍໆ ເລື້ອຍໆ ຈົນກວ່າຈະເຫັນ. ໃກ້ໆແລ້ວບັດນີ້. ຮູນີ້ກໍເລິກສົມຄວນ. ເຫັນໂຕແລ້ວ ເຫັນໂຕແລ້ວ. ນັ້ນ ຈະຈັບເອົາເລີຍເນາະ. ລຸ້ນກັນວ່າຊິໂຕໃຫຍ່ຫຼືບໍ່. ນີ້ອອກມາແລ້ວ ອອກມາແລ້ວ ເຮົາໃສ່ຂວດ. ມີໂຕດຽວເນາະ ຂຸມນີ້ກໍມີໂຕດຽວ. ຈະໄປຫາກັນຕໍ່ ມັນຈະໄປຫາຂຸມໃໝ່ກັນ. ນີ້ ມາເຈີໂດຍບັງເອີນນີ້. ລັກສະນະຂຸມກໍຈະເປັນຈັ່ງຊີ້. ຫຼັງຈາກເຮົາເຫັນນີ້ ເຮົາກໍປົງຂວດແລ້ວກໍຂຸດກັນເລີຍ.
ມາລຸ້ນກັນວ່າໂຕນີ້ຈະຕື້ນຫຼືເລິກ ແຕ່ເບິ່ງທ່າທາງຈະເລິກເຕີບເດ້ນີ້. ໃກ້ແລ້ວ ໃກ້ແລ້ວ ໃກ້ຈະເຫັນແລ້ວ ຈະເປັນໂຕນ້ອຍໂຕໃຫຍ່. ກ້ອງກໍຈະສັ່ນແດ່ເນາະ ປົກກະຕິຫັ້ນຈະຂຸດສອງມື ແຕ່ນີ້ຂຸດມືດຽວ ມືໜຶ່ງຖ່າຍກ້ອງ ມືໜຶ່ງຖ່າຍຂຸດເນາະ. ຮູຖົມ ມາລຸ້ນກັນວ່າຈະເຫັນຫຼືບໍ່. ຕອນນີ້ຮູຫາຍ. ເຮົາກໍຂຸດຈົນຮອດເນາະ ເປັນໂຕນ້ອຍໆເນາະ ໂຕໄມ່ໃຫຍ່. ຈັບອອກມາເລີຍ. ຕອນນີ້ເຮົາກໍໄດ້ປະມານສີ່ຫ້າໂຕແລ້ວ ຈະໄປຫາອີກຕໍ່. ໂຕນີ້ຄື ຍ່າງເລາະຫາ ສັງເກດຄວາຍມັນເນາະ. ນີ້ເຮົາກໍພົບແລ້ວ ເຊິ່ງເຮົາກໍຂຸດມາໄດ້ຫຼາຍພໍສົມຄວນເນາະ. ທີນີ້ຄລິບນີ້ເຮົາກໍຈະຈົບຄລິບພຽງສ່ຳນີ້ ກັບໄປ. ຂໍຂອບໃຈສຳລັບການຕິດຕາມຮັບຊົມແຕ່ຕົ້ນຈົນຈົບ. ຂອບໃຈ.